สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกกันในวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันในเอ่อปัพพตสูตร หรือสูตรว่าด้วยภูเขา จากพระไตรปิฎกภาษาไทย ฉบับมหาจุฬาเล่ม สิบหก หน้า หนึ่งร้อยหกสิบหก นะครับ เป็นพระสูตรที่เอ่อผมว่าใช้การเปรียบเทียบได้น่าสนใจมากๆเลย เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาทำความเข้าใจแก่นของอุปมานี้กันว่า ท่านสื่อถึงอะไรกันแน่
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็พระสูตรนี้นะคะเอ่อมีบริบทคือตอนที่พระผู้มีพระภาคท่านประทับอยู่ที่วัดพระเชตวัน เมืองสาวัตถี แล้วท่านก็ตรัสกับภิกษุทั้งหลาย คือท่านหยิบยกภาพเปรียบเทียบที่แบบว่าคอนทราสต์กันมากๆนะคะ ระหว่างขุนเขาหิมพานต์ที่สมัยนั้นก็คือที่สุดของความใหญ่แล้วใช่ไหมคะ กับก้อนหินเล็กๆค่ะ ขนาดเท่าเมล็ดผักกาดเอง
โอ้เมล็ดผักกาด
เจ็ดก้อนเท่านั้นค่ะ
เจ็ดก้อนเองเหรอครับ
ค่ะ คือเปิดมาก็อือหือต่างกันสุดขั้วเลย มันก็ชวนให้คิดตามมากๆค่ะ
ครับ แค่เจ็ดเมล็ดเทียบกับภูเขาทั้งลูก ก็น่าสงสัยเลยนะครับว่าเอ๊ะท่านจะสื่ออะไรกันแน่ แล้วในพระสูตรท่านขยายความเรื่องนี้ไว้ยังไงต่อครับ
คือพระองค์ท่านจะทรงสร้างภาพในใจก่อนนะคะ ให้ภิกษุลองนึกตามว่าแบบอ่ะถ้ามีผู้ชายคนนึงเอ่อเขาเอาก้อนหินเล็กๆ เท่าเมล็ดผักกาดเนี่ยเจ็ดก้อน ไปวางไว้บนขุนเขาหิมพานต์ที่มันใหญ่โตมโหฬารมากๆ ลองนึกภาพยอดเขาสูงๆ หรือเทือกเขายาวสุดลูกหูลูกตา แล้วมีคนเอากรวดจิ๋วๆเจ็ดอันไปวางอะค่ะ
ครับครับนึกตามแล้วเห็นภาพเลยครับ ความใหญ่ของภูเขากับไอ้ความเล็กของเมล็ดผักกาดนี่มันโอ้โห เทียบกันไม่ได้เลย แล้วท่านก็นำภาพนี้ไปสู่คำถามอะไรต่อครับผม
ค่ะ ตรงนี้สำคัญเลย คือพอภาพมันชัดแล้วใช่ไหมคะ ท่านก็ถามเลยถามภิกษุตรงๆ ว่าเธอทั้งหลายจะเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร คือก้อนหินเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาดเจ็ดก้อนที่บุรุษวางไว้ก็ดี ขุนเขาหิมพานต์ก็ดี อย่างไหนจะมากกว่ากัน คือเหมือนคำถามจะง่ายนะคะ แต่การที่ท่านถามเนี่ยมันต้องมีอะไรลึกกว่าแค่เรื่องขนาดแน่ๆ
ครับ คือถ้าตอบตามปริมาณมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าภูเขามันต้องใหญ่กว่าแบบเทียบไม่ติด แต่พอตั้งคำถามแบบนี้แสดงว่าคงไม่ได้จะทดสอบเรื่องขนาด แต่จะนำไปสู่ประเด็นอื่นใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วภิกษุทั้งหลายท่านก็ตอบตามจริงนะคะว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขุนเขาหิมพานต์นี้แหละมีมากกว่า ส่วนก้อนหินเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาดเจ็ดก้อนที่บุรุษวางไว้มีจำนวนน้อย แต่ที่น่าสนใจจริงๆ ไม่ใช่แค่ตอบว่าน้อยกว่านะคะ แต่คือการที่ท่านขยายความต่อจากนั้นไปอีก
อ๋อ มีขยายความด้วย
ใช่ค่ะ เพื่อจะย้ำว่ามันต่างกันขนาดไหน
แล้วท่านขยายความไว้ยังไงครับ มันช่วยให้ภาพชัดขึ้นยังไงบ้าง
คือท่านไม่ได้หยุดแค่คำว่าน้อยเฉยๆ แต่ระบุลงไปเลยว่ามันน้อยแค่ไหน ท่านบอกว่าเมื่อเทียบกับขุนเขาหิมพานต์ก้อนหินเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาดเจ็ดก้อนที่บุรุษวางไว้มีจำนวนน้อย ไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนพันไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนแสนหนึ่ง
โหหนึ่งในแสนส่วน
ค่ะ คือการใช้คำว่าเศษหนึ่งส่วนแสนนี่มันทรงพลังมากนะคะ มันบอกว่าเล็กแบบแทบจะไม่มีนัยสำคัญทางปริมาณเลย เมื่อเทียบกับภูเขา เหมือนทำให้เห็นว่าก้อนหินพวกนั้นมันไร้ค่าไปเลยในเชิงเปรียบเทียบนี้
ไม่ถึงหนึ่งในแสนส่วน ฟังแล้วรู้สึกถึงความจิ๋วของมันจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่เล็ก แต่เหมือนแทบจะหายไปเลยในภูเขาลูกนั้น เหมือนฝุ่นผงเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ การใช้สัดส่วนที่ต่างกันขนาดนี้ก็เหมือนการเอ่อกระแทกความคิดนิดนึงให้ผู้ฟังตระหนักว่า เฮ้ย มันต่างกันมากจริง ๆ นะ เป็นการเตรียมความคิดเตรียมใจให้พร้อมสำหรับความหมายที่ลึกกว่าที่ท่านกำลังจะอธิบายต่อไปค่ะ
ครับ ทีนี้พอเราเห็นภาพความต่างสุดขั้วแล้วระหว่างภูเขากับเมล็ดผักกาดเจ็ดเม็ด คำถามสำคัญก็คือ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายถึงอะไรในทางธรรมล่ะครับ พระองค์ทรงเชื่อมโยงอุปมาที่เอ่อทรงพลังมากๆนี้เข้ากับหลักธรรมยังไงครับ อะไรคือภูเขา อะไรคือเมล็ดผักกาดพวกนั้น
ค่ะ อันนี้คือหัวใจของพระสูตรเลยนะคะ พอภิกษุเห็นความต่างมากๆแล้วเนี่ย พระผู้มีพระภาคก็ทรงเชื่อมเข้าความหมายทางธรรมทันทีเลย โดยใช้โครงสร้างประโยคที่คุ้นเคยกันดีคือ ภิกษุทั้งหลาย อุปมานี้ฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้น เป็นวิธีที่ท่านใช้ประจำเวลาจะถอดความหมายจากเรื่องเปรียบเทียบไปสู่สัจธรรมอะค่ะ
ครับ แล้วอุปมานั้นคืออะไรครับ อะไรที่ท่านเปรียบว่ายิ่งใหญ่เหมือนขุนเขาหิมพานต์
สิ่งที่ท่านยกมาเปรียบกับความยิ่งใหญ่ของขุนเขาหิมพานต์ก็คือการได้ธรรมจักษุค่ะ ท่านตรัสต่อว่า ภิกษุทั้งหลาย อุปมานี้ฉันใด อุปมายะก็ฉันนั้น การได้ธรรมจักษุของพระอริยสาวกพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ผู้แทงตลอดแล้วมีมากกว่า แล้วก็สรุปว่าการได้ธรรมจักษุมีประโยชน์ยิ่งใหญ่อย่างนี้ ก็คือหมายความว่าคุณค่าหรือประโยชน์ หรือความสำคัญของการได้ธรรมจักษุเนี่ยมันมหาศาลเทียบเท่าความใหญ่ของขุนเขาหิมพานต์เลยทีเดียว
การได้ธรรมจักษุเอ่อคำนี้ค่อนข้างเฉพาะทางนิดหนึ่งนะครับ ถ้าจะอธิบายง่ายๆหน่อย หมายถึงอะไรครับ ใช่แค่การเข้าใจธรรมะหรือเปล่าครับ หรือว่ามันลึกกว่านั้น
อ๋อ ค่ะ ในทางพุทธศาสนา โดยเฉพาะในพระสูตรนะคะคำว่าธรรมจักษุหรือดวงตาเห็นธรรมเนี่ย ส่วนใหญ่จะหมายถึงการเกิดปัญญาเห็นแจ้งในอริยสัจสี่เป็นครั้งแรกเลย ซึ่งมันนำไปสู่การบรรลุความเป็นเอ่อพระอริยบุคคลขั้นต้น ก็คือพระโสดาบันหรือผู้ถึงกระแสนะคะ การบรรลุธรรมขั้นนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่แบบว่าสำคัญมากๆมากๆ เพราะเป็นหลักประกันเลยว่าจะไม่ไปสู่อบายภูมิอีกแล้ว แล้วก็จะถึงนิพพานแน่นอน มันเป็นการเข้าถึงความจริงในระดับที่เปลี่ยนมุมมองต่อโลกต่อชีวิตไปเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ใช่แค่เข้าใจด้วยความคิด แต่เป็นการเปลี่ยนการรับรู้ความจริงไปเลย แสดงว่าสาระสำคัญของพระสูตรนี้ ก็คือการจะบอกว่าการบรรลุธรรมขั้นต้น หรือการเป็นโสดาบันเนี่ย มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ มีค่ามหาศาลมากๆ มากเสียจนเอ่อสิ่งอื่นๆที่เคยเจอมา หรือที่ยังเหลืออยู่ มาดูเล็กน้อยไปหมดเลยอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ตีความแบบนั้นได้เลยค่ะ โครงสร้างอุปมาชั้นใดอุปไมยชั้นนั้นมันชี้แบบนั้น ถึงแม้ว่าพระสูตรจะไม่ได้บอกตรงๆนะคะว่า ก้อนหินเจ็ดก้อนนั่นแทนอะไรกันแน่ แต่โดยนัยยะแล้วมันก็ต้องเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับประโยชน์มหาศาลของการได้ธรรมจักษุใช่ไหมคะ อาจจะหมายถึงความทุกข์ที่ยังเหลืออยู่ หลังจากเป็นโสดาบันแล้ว ซึ่งมันเทียบไม่ได้เลยกับทุกข์ที่ดับไปแล้ว หรือที่จะดับในอนาคต หรืออาจจะหมายถึงกิเลสที่ละได้แล้ว เทียบกับผลที่ได้ หรือแม้แต่แบบว่าความสุขทั้งโลก ความสำเร็จอะไรก็ตามที่เคยได้มาก่อนหน้าการได้ธรรมจักษุเนี่ยพอเอามาเทียบกับคุณค่าของการเห็นธรรมแล้ว สิ่งเหล่านั้นมันก็เล็กน้อยเหลือเกิน เหมือนเมล็ดผักกาดเจ็ดเม็ดบนเขานั่นแหละค่ะ มันคือการตอกย้ำความสำคัญระดับที่แบบพลิกชีวิตของการได้ดวงตาเห็นธรรมจริง ๆ
ภาพเปรียบเทียบโบราณเรื่องภูเขากับก้อนหินนี่เอ่อมันยังพูดอะไรกับเราในยุคนี้ได้บ้างไหมครับ เราจะเอาแง่มุมนี้มาปรับใช้หรือมามองชีวิตเราได้ยังไงบ้างครับ
ดิฉันว่าแก่นของมันเป็นสากลนะคะแล้วก็ยังทรงพลังอยู่ หัวใจสำคัญเลยคือเรื่องของมาตราส่วนหรือ scale กับมุมมองหรือ perspective นะคะ คือในชีวิตประจำวันเราเนี่ยเรามักจะจมอยู่กับเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆ ใช่ไหมคะ ปัญหาเฉพาะหน้า ความกังวลจุกจิก หรือแม้แต่ความสุขเล็ก ๆ น้อยๆ จนบางทีเราลืมมองภาพใหญ่กว่า หรือพลาดโอกาสที่จะเห็นคุณค่าของสิ่งที่มันเป็นแก่นจริง ๆ
เหมือนกับว่าเรามัวแต่เอ่อเพ่งมองก้อนหินเจ็ดก้อนที่อยู่ตรงหน้า จนลืมไปว่าเรากำลังยืนอยู่บนภูเขาทั้งลูก หรือมีภูเขาลูกใหญ่อยู่ข้างหน้าให้เราไปให้ถึงอะไรทำนองนั้นหรือเปล่าครับ
อาจจะเปรียบแบบนั้นก็ได้ค่ะ หรือในอีกมุมหนึ่งนะคะ อุปมานี้ก็ชี้ว่าการบรรลุความเข้าใจบางอย่าง หรือการเปลี่ยนแปลงข้างในบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรมเนี่ย มันสามารถมีพลังมีคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ได้จริง ๆ ใหญ่ในระดับที่ทำให้ปัญหาเดิมๆ ความยากลำบาก หรือแม้แต่ความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ที่เราเคยคิดว่าสำคัญมากๆในอดีตเนี่ยกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลย คล้ายๆ กับการได้ธรรมจักษุที่พระสูตรนี้ยกย่องว่ามันใหญ่กว่าสิ่งอื่นใดทั้งหมดนะคะ
อาจจะให้ค่าน้ำหนักกับบางเรื่องมากไปหรือน้อยไป เพียงเพราะเราขาดเอ่อเหมือนขาดไม้บรรทัดที่เหมาะสม หรือขาดมุมมองที่กว้างพอ จะเห็นสัดส่วนจริง ๆ ของมัน
ใช่ค่ะ และนี่ก็สะท้อนอัจฉริยภาพในการสื่อสารของพระพุทธองค์ด้วยนะคะ การใช้อุปมาอุปไมยเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆ ในการถ่ายทอดแนวคิดที่มันลึกซึ้ง เป็นนามธรรม อย่างเรื่องคุณค่าของการบรรลุธรรม หรือความสุขจากปัญญาเนี่ย มันยากที่จะอธิบายตรงๆ ให้เห็นภาพ ให้รู้สึกถึงความสำคัญได้เท่ากับการใช้อุปมาที่มันชัดๆ แบบนี้
ครับ เหมือนการยืมเอารูปธรรมที่คนคุ้นเคย สัมผัสได้ มาช่วยอธิบายความหมายของนามธรรมที่มันลึกซึ้งเข้าถึงยาก
ถูกต้องค่ะ พระองค์ท่านเลือกใช้ภาพที่คนยุคนั้นเข้าใจเรื่องขนาดได้ดีที่สุด คือขุนเขาหิมพานต์แทนความใหญ่สุดๆ กับเมล็ดผักกาดแทนความเล็กสุดๆ แล้วเอามาเทียบกันเพื่อเน้นความสำคัญของการได้ธรรมจักษุ มันสร้างเอ่อ impact ทางความรู้สึกทางความคิดที่ค่อนข้างแรงทำให้ผู้ฟังเข้าใจแล้วก็จำได้ง่ายว่าสิ่งที่ท่านกำลังชี้ให้เห็นเนี่ยมันสำคัญมากจริงๆนะสำคัญระดับเปลี่ยนทุกอย่างได้เลย
แสดงว่าการเปลี่ยนแปลงภายในหรือการได้ปัญญาที่ถูกต้องเนี่ย มันส่งผลกระทบที่ใหญ่หลวงจริง ๆ ไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ น้อยๆ มันเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อทุกสิ่งทุกอย่างไปเลย
มันคือการเปลี่ยนมาตรวัดของการรับรู้แล้วก็การให้ค่าไปเลยก็ได้ค่ะ จากเดิมที่อาจจะเห็นแค่กรวดหินเล็กๆ รอบตัว ก็กลายเป็นเห็นภูเขาทั้งลูก เห็นภาพรวม เห็นความสัมพันธ์ แล้วก็เห็นคุณค่าที่แท้จริงได้ชัดขึ้น
ครับผมแอนสรุปได้ว่าภาพเปรียบเทียบสำคัญที่เราได้คุยกันจากปัพพตสูตรวันนี้ ก็คือภาพของขุนเขาหิมพานต์อันยิ่งใหญ่ ซึ่งเปรียบเหมือนคุณค่าประโยชน์อันมหาศาลของการได้ธรรมจักษุหรือการบรรลุธรรมขั้นต้น ซึ่งมันมีค่ามากมายเหลือเกิน จนเทียบไม่ได้เลยกับสิ่งอื่น ๆ ที่เล็กน้อย เหมือนก้อนหินเท่าเมล็ดผักกาดเจ็ดก้อนนะครับ เป็นอุปมาที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้งมากๆเลย ซึ่งมาจากพระไตรปิฎกภาษาไทย ฉบับมหาจุฬาเล่ม สิบหก หน้า หนึ่งร้อยหกสิบหก
ค่ะ แล้วนอกจากความหมายทางธรรมโดยตรงแล้วนะคะ พระสูตรนี้ก็ยังทิ้งประเด็นให้เราคิดต่อในชีวิตประจำวันได้น่าสนใจ คือท่านใช้ภาพของขนาดที่ต่างกันสุดขั้วเลย เพื่อเน้นความสำคัญของผลลัพธ์อย่างหนึ่ง คือการได้ธรรมจักษุ ลองเอาหลักการเปรียบเทียบมาตราส่วนแบบนี้ไปลองมองในมุมอื่น ๆ ของชีวิตดูสิคะ มีอะไรอีกบ้างในชีวิตเรา ทั้งเรื่องดี เรื่องร้าย เรื่องเล็ก เรื่องใหญ่ ที่เราอาจจะเข้าใจมันได้ดีขึ้น หรือประเมินค่ามันได้ถูกขึ้น ถ้าเราลองพยายามมองเห็นสัดส่วนที่แท้จริงของมัน เปรียบเทียบให้เห็นความต่างชัดๆ เหมือนที่พระสูตรนี้ทำให้เราเห็นความต่างระหว่างภูเขากับเมล็ดผักกาด มันอาจจะช่วยให้เราจัดลำดับความสำคัญในชีวิตได้ดีขึ้น มองเห็นคุณค่าของสิ่งที่เป็นแก่นสารจริง ๆ หรือแม้กระทั่งปล่อยวางเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆที่ไม่จำเป็นลงไปได้ง่ายขึ้น เมื่อเราเห็นภาพรวมที่ใหญ่กว่านั้นนะคะ